ก็จะไปรับรางวัลกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเพราะด้วยความเป็นภารกิจพิเศษเนาะก็เลยมีนี่เสื้อธีมพิเศษสำหรับภารกิจในครั้งนี้นะครับ โดย เป็นรูปอาคารสถานีรถไฟนะแบบเก่า ซึ่งก็เป็นสถานีที่ถูกอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ปัจจุบันอาคารสถานีหลังนี้ยังมีตัวจริงอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ไว้เดี๋ยวในคลิปถัดไปจะพาไปดูนะครับ ถ้ามีเวลา อ่ะวันนี้เรามานั่งเครื่องของ ไหหนานแอร์ไลน์กัน ก็เป็นเครื่อง 737 MAX 8จากกรุงเทพไปปักกิ่งนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณ 4 ทุ่ม เครื่องขึ้นเนี่ยประมาณเที่ยงคืน 40 นาทีเนาะ ก็เดี๋ยวมีเวลาอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวขอเดินเล่นตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาติดตามกัน พอดู